กำลังประสบปัญหานี้อยู่หรือเปล่า ไม่รู้อยากจะเรียนอะไร เรียนคณะอะไร จบไปทำงานอะไร โอ้ยเครียด
แต่ไม่ต้องห่วงไปเพราะมหิดลกำลังจะมีกิจกรรมที่ชื่อว่า MahidolOpenHouse กิจกรรมที่ทำให้น้องๆ จะได้ไปเยี่ยมชมคณะต่างๆ และได้ไขข้อสงสัยจากพี่ๆ และอาจารย์ ซึ่งจะช่วยทำให้น้องสามารถวางแผนในการเรียนต่อ และก็ตอบคำถามที่น้องๆ สงสัยกันหลายคนนั่นก็คือจบไปทำอะไรได้
โดยไฮไลท์ของกิจกรรมมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน อันดับแรกก็คือ Mahidol Admission ที่ทำให้น้องๆ รู้ว่าน้องๆ ควรจะเตรียมตัวมายังไง เพื่อสามารถเข้าคณะที่ตัวเองต้องการได้ ต่อมามหิดล Museum และมหิดลทัวร์ทางเราจะมีรถรางพาน้องๆ ชมรอบมหาวิทยาลัย ให้น้องๆ สัมผัสบรรยากาศกันเต็มที่ไปเลยท้ายมหิดล Festival นอกจากการเรียนในมหิดลแล้วน้องๆ ยังได้รู้ว่ากิจกรรมในมหิดลมีอะไรบ้างและได้ร่วมกิจกรรมกับพี่ๆ ด้วย
สามารถใส่ชุดไปเวทหรือสามารถใส่ชุดนักศึกษาหรือนักเรียนก็ได้ ขอเพียงแค่สุภาพก็พอ สุดท้ายงานจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ณ มหาวิทยาลัยมหิดล ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายพลาดไม่ได้แล้ว